ห้า มือถือรุ่นใหม่ที่น่าใช้ในเดือนนี้นะครับ จะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้าง ฝากกันกดไลค์และก็กดติดตามให้กับตีด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ถ้าไกลกันอะไร ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยฮะ รุ่นแรกเลยครับกับ Nubia Flip ห้า จี ครับ มือถือจอพับที่ราคาถูกที่สุดรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Nubia ครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับราคาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับรุ่น แรม แปด Storage สองห้าหก ครับ รุ่นนี้ครับเป็นมือถือจอพับที่เขาเนี่ยรองรับเลยว่าสามารถพับได้มากกว่า สองแสน ครั้งนะครับยังสามารถใช้งานได้ตามปกติเลย น้ำหนักก็อยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ กรัมครับ ด้านหน้าจอเนี่ยเป็นจอ โอ แอล อี ดี ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกเลยนะฮะ ด้านจอในครับเป็นขนาด หกจุดเก้า นิ้ว Full เอช ดี Plus เป็นจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็เป็นจอแบบ หนึ่งพัน ล้านสี ส่วนจอด้านนอกครับเป็นจอขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบหก คูณ สี่ร้อยหกสิบหก พิกเซลนะครับ ก็คล้ายๆกับหน้าจอของ Smart Watch นั่นเอง ในด้านของลำโพงครับรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับลำโพงคู่ด้วยนะครับ ระบบเสียงเนี่ย ดี ที เอส X Ultra นะครับ แล้วก็ Snapdragon Sound นะฮะ ในด้านของ ซี พี ยู ครับรุ่นนี้มาพร้อมกับตัวของ Snapdragon เจ็ด Gen หนึ่ง ครับ พร้อมกับแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็รองรับชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านนะครับ เลนส์ depth สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็ให้มาที่ สิบหก ล้านครับ มาพร้อมกับ fingerprint นะครับที่ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ แล้วก็รองรับการสแกนใบหน้าด้วย โดยรวมแล้วรุ่นนี้เป็นยังไงครับ กับราคาแค่ หมื่นเก้าพัน ถ้าชอบไปตามก็ได้นะ รุ่นที่ สอง ครับ OPPO Reno สิบสอง ครับสำหรับรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับแรมแบบพื้นฐานเลยคือ สิบสอง กิกนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับรอมอยู่ที่ สองห้าหก สำหรับราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนรุ่นรอม สองห้าหก เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นนี้ครับจุดเด่นเลยคือเรื่องของความบางและก็เบานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัมสำหรับน้ำหนัก ส่วนความบางเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเจ็ด มิลลิเมตรครับ แล้วก็รองรับการกันน้ำ ไอ พี หกสิบห้า ในด้านของหน้าจอครับรุ่นนี้เป็นจอแบบ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ เป็นจอแบบพันล้านสี ในด้านของลำโพงก็เป็นลำโพงคู่ด้วยนะครับ และก็รองรับการสแกนนิ้วมือใต้หน้าจอในด้านของ ซี พี ยู ครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะเน้นในด้านของการประหยัดพลังงานนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับตัวของ Dimensity เจ็ดพันสามร้อย Energy นะครับ ความจุแบตเตอรี่เนี่ยให้มาเยอะมากอยู่ที่ ห้าพัน แอมป์นะฮะ แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว fast charge เขาเนี่ย แปดสิบ วัตต์ ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้ก็จัดเต็มเลย เพราะว่าเลนส์หลักเนี่ยให้มาที่ ห้าสิบ ล้านครับ เลนส์ ultra wide แปด ล้านครับ เลนส์ macro สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็ให้มาที่ สามสิบสอง ล้านครับสำหรับ OPPO Reno สิบสอง เนี่ยก็จะมาพร้อมกับด้านของ เอ ไอ ด้วยนะครับ เอ ไอ เนี่ยมีเยอะมากมายเลยนะครับฟังก์ชัน รุ่นที่ สาม ครับ Honor สองร้อย ครับ รุ่นนี้ครับมาพร้อมกับ แรม สิบสอง และก็ Storage ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ กับราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับด้านของน้ำหนักครับ รุ่นนี้ก็หนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัม มาพร้อมกับความบางอยู่ที่ แปดจุดสอง มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็กันน้ำเนี่ย ไอ พี หกสิบห้า ในด้านของหน้าจอครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นจอแบบ โอ แอล อี ดี นะครับ ขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็เป็นจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มาพร้อมกับลำโพงคู่นะครับ แล้วก็สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอในด้านของ ซี พี ยู ครับ รุ่นนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับตัวของ Snapdragon แปด เอส Gen สาม พร้อมกับระบบทำความเย็นระบบระบายความร้อนนะครับ ขนาดใหญ่เลยอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตารางมิลลิเมตร ในด้านของแบตเตอรี่เนี่ยก็จุกว่ารุ่นอื่นๆเลยนะครับ อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ และก็ชาร์จเร็วแบบสุดๆเลยอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ พร้อมกับไร้สายอีก หกสิบหก วัตต์นะครับ โอ้โห นะฮะ ในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้กล้องหลังเนี่ยก็เป็น ห้าสิบ ล้านนะครับ เลนส์หลัก แล้วก็มีเลนส์ tele ห้าสิบ ล้านอีกนะครับ โอ้โห เลนส์ ultra wide สิบสอง ล้านนะครับ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน แล้วก็เลนส์ depth อีก สอง ล้าน แล้วก็มือถือรุ่นนี้ก็ยังมีการร่วมมือกับทางสตูดิโอถ่ายภาพชื่อดังด้วยนะครับ รุ่นที่ สี่ ครับ อืม สี่ realme จี ที หก ครับ รุ่นนี้ครับมาพร้อมกับ แรม สิบหก และก็ Storage ห้าหนึ่งสอง กับราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นมือถือเรือธงแบบเรือธงจาก Realme เลยนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย จุดเด่นของรุ่นนี้เลยคือเรื่องของจอที่โคตรสว่างครับ อยู่ที่ หกพัน นิตกันเลยทีเดียว สว่างที่สุดในโลกเลยนะครับ แบบ อื้อหือ เบ้าตาแตกนะฮะ สำหรับด้านหน้าจอครับ เป็นจอแบบ แอล ที พี โอ AMOLED นะครับ เป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ขนาดเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ เป็นจอแบบพันล้านสี รองรับ Dolby Vision นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับลำโพงคู่ สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอนะฮะ แล้วก็กันน้ำ ไอ พี หกสิบห้า มาพร้อมกับ Snapdragon แปด เอส Gen สาม นะครับ ตัวแรงนะ แล้วก็พร้อมกับระบบระบายความร้อนแผ่นคู่นะฮะ ซึ่งขนาดเนี่ย โอ้โห หนึ่งหมื่นสิบสี่ ตารางมิลลิเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ แบบโอ้โห เบิ่มเบิ่มนะครับ จัดเต็มมาก พร้อมกับแบตเตอรี่ความจุใหญ่เบิ่มเลยอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย แอมป์นะครับ แล้วก็รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์กันเลยทีเดียว โอ้โห สมกับเป็นเรือธงจริงนะครับ ในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้กล้องหลังเนี่ยให้มาที่ ห้าสิบ ล้านนะครับ กล้อง tele ห้าสิบ ล้านครับ แล้วก็กล้อง ultra wide แปด ล้าน ส่วนกล้องหน้าก็ สามสิบสอง ล้านครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวของ เอ ไอ ในตัวเครื่องด้วยนะครับ หลากหลายมากมายเลยนะครับ รุ่นที่ ห้า รุ่นสุดท้ายครับกับ Infinix จี ที ยี่สิบ Pro สำหรับรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับ แรม สิบสอง และก็ Storage สองร้อยห้าสิบหก กับราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ว่าที่มือถือเล่นเกม อาร์ โอ วี แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ได้นั่นเองครับมือถือรุ่นนี้ เพราะว่าคำพิการร่วมมือกับทาง อาร์ โอ วี นั่นเองครับทำให้สามารถเล่นเกมแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ได้ แล้วก็มาพร้อมกับโหมดเกมที่จัดเต็มนะฮะแล้วก็โหมดตัวของการแทรกเฟรมได้ด้วยนะครับ ในด้านของหน้าจอครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นจอแบบ AMOLED หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ เลยนะครับขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับแล้วก็เป็นจอแบบพันล้านสีด้วย มาพร้อมกับลำโพงคู่นะครับจูนเสียงโดย เจ บี แอล นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวของสแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ พร้อมกับกันน้ำกันฝุ่นเนี่ย ไอ พี ห้าสิบสี่ ครับในด้านของ ซี พี ยู ครับรุ่นนี้เนี่ยก็ตัวแรงเหมือนกัน Dimensity แปดพันสองร้อย Ultimate ห้าจี ครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่ ห้าพัน แอมป์ครับแล้วก็มาพร้อมกับชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์กล้องครับรุ่นนี้กล้องหลังเนี่ยให้มาที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านนะครับแล้วก็เลนส์ depth สอง ล้าน macro สอง ล้านครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ สามสิบสอง ล้านนั่นเองครับและนี่ก็คือ ห้า มือถือรุ่นใหม่ที่น่าใช้ล่าสุดนะครับที่อัปเดตมาให้แบบล่าสุดเลย ถ้าสนใจรุ่นไหนไปตามก็ได้นะครับที่ลิงก์ที่ผมให้ไว้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกับตีใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ